สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอนำพระสมเด็จมาให้ ทุกท่านได้ชมกันอีก เหมือนเดิมนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พระเกศ จรดซุ้มนะครับ อกกระบอก เป็นพระยุคปลายของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับ เนื้อหาดูจากองค์พระได้เลยนะครับ ทุกท่าน พระจะมีความ เก่านะครับ มีความเก่าให้เห็น มีแคนไซต์ขึ้น ขาวๆฝ้าขาวๆขึ้น บริเวณพื้นผิวองค์พระนะครับ พื้นผิวองค์พระทั่วองค์เลยนะครับ เกือบทั่วองค์เลย แล้วก็มีน้ำมันตังอิ้ว ซึมเคลือบผิวพระไว้นะครับ เม็ดมวลสาร มีให้เห็น ครบนะครับ รอยแตก ลานธรรมชาตินะครับ พระได้อายุนะครับ ถึงจะมีแบบเนื้อหาแบบนี้นะครับ มีแคนไซต์ขึ้นเคลือบผิว แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อจะเก่าช้ำ เน่าๆนะครับ ตรงปลายเกศนะครับ เห็นไหมครับ ปลายเกศจะมีความใสนะครับ ใสเหมือนแก้วเลยนะครับ ใสเหมือนแก้วเลยนะฮะ ความใสเหมือนแก้ว ต้องใช้เวลานะครับ เนื้อหากายภาพถึงจะเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับ เม็ดมวลสาร ขึ้นชัดเจนมีชัดเจน ทั่วองค์พระเลยนะครับ ด้านหลังดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นหลังสังขยานะครับ หลังสังขยา มีรอยปริลานธรรมชาติ รอย แตกลานรากผักชี รอยยุบตัว ของเนื้อพระ ของรอยหลุดล่นของมวลสาร อันนี้ก็รอยยุบตัวนะครับ น้ำมันตังอิ๋วสีเหลืองๆเคลือบทั่วองค์พระเลยนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ เม็ดขาว เม็ดดำ เม็ดแดงนะครับ มีให้ชมนะครับ มีให้เห็น รอยปริตามขอบนะครับเกิดจากการกดตัดนะครับ ปริแยกตามขอบพระนะครับ ขอบเห็นขอบไหมครับขอบข้าง ขอบข้างสวยงามนะครับ ผมไม่ได้เน้นพิมพ์ทรงนะครับผมเน้น เนื้อพระนะครับเนื้อหาขององค์พระความเก่า ขององค์พระมากกว่านะครับ บางคนก็เอาพิมพ์ทรงเป็นหลักนะครับ ตรงนี้พระเกศเป็นรูปไข่นะครับรูปไข่ มีใบหู ซ้ายมองเห็นอยู่ชัดเจนนะครับ ซอกรักแร้ ด้านซ้ายแหลมลึกกว่าทางด้านขวานะครับ มีแคนไซต์ขึ้นตามซอกแขน สวยนะครับ ดูพระเกศนะครับ ดูปลายพระเกศ ใสเหมือนกระจกเหมือนแก้วเลยครับเป็นใสๆนะครับ พระได้อายุพระ ต้องใช้เวลานะครับกายภาพถึงจะเปลี่ยนแปลงมาเป็นแบบนี้ครับถึงจะ เป็นใสๆนะครับ เหมือนแก้วเลยนะครับใสเหมือนแก้วเลย ตรงปลายพระเกศนะครับ ตรงนี้นะครับใสมองใสเหมือนแก้ว จริงๆเป็นเนื้อปูน เปลือกหอยเผานะครับ แต่ระยะเวลาทำให้กายภาพ ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ขององค์พระนะครับ ตรงนี้ก็ใสนะครับ ตรงเส้นซุ้มตรงนี้ก็ใสๆคล้ายๆกระเบื้องไปแล้วนะครับคล้ายๆกระเบื้องหินอ่อนไปแล้ว นะครับ รอยธรรมชาติความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ รอยยุบตัว เม็ดมวลสาร นี้รอยหลุดหายของมวลสารนะครับ ตรงนี้ก็มีรอยลานรอยปีตาม ธรรมชาติ ตามกาลเวลานะครับ เนื้อหาแบบนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงของกายภาพนะครับจะไม่เหมือน จะไม่เป็นเนื้อเดียวกัน เลยนะครับจะไม่เป็นเนื้อแบบโซนเดียวกันครับจะมีตรงจางตรงช้ำของ เนื้อหานะครับเน่าๆตรงนี้ก็เกิดความ ช้ำความเน่าคล้ายๆเนื้อเน่าๆตรงนี้ก็เป็นมันวาวประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ คล้ายๆแก้วไปแล้วนะครับ เนื้อหาจะไม่เท่ากันนะครับความเปลี่ยนแปลงนะครับ ค่อยๆเปลี่ยนตามกาลเวลานะครับของเนื้อพระ อันนี้เป็นคล้ายๆ หยกขุ่นๆนะครับเนื้อหยกขุ่นๆมวลสารขุ่นๆเม็ดนี้นะครับ เนี่ยครับเต็มเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีขุ่นๆนะครับ เม็ดมวลสารสีขุ่นๆนี่ตัวนี้ก็ใช่นะครับ เม็ดขาวเม็ดขาว เม็ดดำ เม็ดแดงนะครับเม็ดแดง เม็ดแดงของพระซุ้มกอนะครับ อันนี้ก็เม็ดแดงนะครับอันนี้เม็ดแดงพระซุ้มกอนะครับ ดูด้านข้างนะครับทุกท่าน นะครับด้านข้างก็มีแคนไซต์ขึ้น เม็ดขาว อันนี้ก็เป็นเนื้อ คล้ายๆเนื้อช้ำๆเก่าๆนะครับเนื้อ นะครับ มีแคนไซต์ขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น เม็ดสีขุ่นๆนะครับ พระต้องใช้เวลานะครับกายภาพถึงจะเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้นะครับ เห็นไหมครับพระเกศตรงนี้ ใสเหมือนแก้วนะครับใสๆเหมือนแก้วเลยต้องใช้เวลา เนื้อพระเห็นไหมครับ พยายามให้ ทำให้เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับของเนื้อพระนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นเนื้อเก่าๆช้ำๆนะครับ บริเวณนี้นะครับ เนื้อเก่าๆช้ำๆนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อหาขององค์พระ หลังสังขยานะครับ ก็ หวังว่าทุกท่านคงจะ ชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้นำพระ มาทำคลิป ทุกท่านให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายก็ขอให้มีความสุข โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม